ไปดูในเรื่องของรายงานพิเศษกันบ้างค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มีกลุ่มคนพิการหรือว่าคนพิเศษที่ได้รับโอกาสให้สามารถเข้าทำงานตามองค์กรหรือว่าหน่วยงานต่างๆได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามสิทธิแล้วก็ความเท่าเทียมในสังคมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพาไปดูเด็กพิเศษคนหนึ่งค่ะ ซึ่งได้รับโอกาสจากสถาบันสุขภาพจิตที่ดูแลตนเองให้มาทำงานที่สถาบัน จนเป็นหนึ่งนะคะในเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างตั้งใจติดตามได้จากรายงานค่ะ
นายพีรพงษ์รุ่งเกียรติทวีกุลหรือน้องบอสเป็นบุตรของนายธีรพันธ์และนางสรินรัตน์รุ่งเกียรติทวีกุลถูกพบว่าเป็นเด็กพิเศษหลังจากคลอดแล้วมีอาการผิดปกติหลายอย่างกระทั่งแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นดาวน์ซินโดรมต้องไปรักษาตัวอยู่หลายแห่งประกอบกับการฟื้นฟูกระตุ้นพัฒนาการและการฝึกพูดจากทั้งที่บ้านและโรงพยาบาลนอกจากนี้น้องบอสยังมีอาการหายใจไม่สะดวกจากการที่ผนังหัวใจด้านซ้ายรั่วจึงต้องมีการรักษาอาการโรคหัวใจควบคู่ไปด้วย
พอเรียนหนังสือได้จนจบชั้นมัธยม น้องบอสก็ได้มาช่วยงานที่สถาบัน ช่วยงานโดยการส่งแฟ้มนะคะ แล้วก็มีการคัดกรองคนไข้อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ช่วยงานต่างๆของสถาบันที่น้องบอสพอจะทำได้นะคะ หลังจากนั้นที่ เริ่มมีพระราชบัญญัติของการจ้างผู้พิการมาตรา 32 ถึง 35 ให้จ้างผู้พิการอย่างน้อย1%ให้มาทำงานที่สถาบัน ก็ได้มีการจ้างน้องบอสมาทำงานที่สถาบันค่ะ
สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่ใช้เยียวยารักษาน้องบอสซึ่งน้องบอสเคยทำงานเป็นจิตอาสาของที่นี่และยังเคยเข้าร่วมกิจกรรมของชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจนได้รับการสนับสนุนจากทางชมรมคัดเลือกน้องบอสให้เข้าทำงานโดยติดต่อขอสมัครงานกับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเพื่อรับน้องบอสให้เป็นพนักงาน และเลือกสถานที่ทำงานเองกระทั่งน้องบอสได้รับความกรุณาจากทางสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้ให้เข้าทำงานได้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2563
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
เหรอ มีความสุขไหม
อาจจะสุขอ่ะ
อืมชอบไหม
ชอบอ่ะ
ชอบอะไรที่นี่บ้าง
ชอบทำนี่ทำ แหลม ทำเพื่อน
คนที่นี่น่ารักไหม
ละละ
น้องบอสเป็นเด็กที่มีบุคลิกดีก็คือสามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่าย พูดจาไพเราะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาสามารถทำงานร่วมกับบุคคลอื่นได้โดยง่ายนะคะ เนื่องจากมีพื้นฐานที่เขาเรียกว่าเป็นจิตใจที่ดี แล้วก็มีความขยันขันแข็งนะคะทำงานได้ทุกอย่างโดยที่ ไม่เกี่ยงงอน เพราะฉะนั้นเขาถึงสามารถมาทำงานร่วมกับคนที่สถาบันได้ค่ะ
และนอกจากการบำบัดฟื้นฟูแล้ว ทางสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้ ยังได้ให้การสนับสนุนด้านการศึกษาและการเรียนจากครูการศึกษาพิเศษ ที่ให้การดูแลน้องบอสอย่างใกล้ชิด กระทั่งน้องบอสเรียนจบ ก็ยังคงมีการดูแลต่อในการฝึกทักษะการสื่อสาร การช่วยเหลือตนเองเบื้องต้น การฝึกใช้กล้ามเนื้อให้สัมพันธ์กับระบบประสาท รวมถึงการดูแลเรื่องพฤติกรรมต่างๆ ให้มีความเหมาะสมกับการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข
ในส่วนในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่ะ ก็น้องบอสต้องเรียนรู้ในเรื่องของขั้นตอน แล้วก็การจดจำการจัดการการแก้ปัญหาระดับง่ายๆได้นะคะ ซึ่งน้องบอสก็สามารถจัดการได้ค่ะ เพราะว่าในการทำงานของน้องบอสจะดูแลในเรื่องของหนึ่งก็คือการรับแฟ้มนะคะ จากห้องเวชระเบียนแล้วก็นำไปส่งที่จุดสหวิชาชีพต่างๆ หรือว่าจุดพบแพทย์ค่ะ ซึ่งเขาจะต้องเรียนรู้ว่า ถ้าสมมุติว่ารับแฟ้มมาแล้วเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างที่จะต้องไปส่งในจุดต่างๆ แล้วก็ต้องจดจำได้ว่าคนไหนคือใครลูกศิษย์ของใครนะคะ คนไข้ของคนไหนคือน้องบอสเขาจะสามารถจดจำได้ตามสีค่ะ สีที่มีอยู่หน้าแฟ้ม ซึ่งจะบอกว่าเป็นสหวิชาชีพใดค่ะ ก็ ตอนนี้น้องบอสก็สามารถจัดการได้ดี แก้ปัญหาง่าย ๆ ได้ค่ะ
ยังมีกลุ่มเด็กพิเศษและผู้พิการอีกจำนวนมากที่รักษาอยู่ที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้ ซึ่งทางสถาบันยังคงบำบัดฟื้นฟูกลุ่มดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งสนับสนุนด้านการศึกษาที่เสริมทักษะพิเศษ ให้เรียนรู้ได้เร็วทันเท่ากับคนทั่วไปได้ดียิ่งขึ้น เพราะทางสถาบันเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหน ทุกคนล้วนมีความสามารถในตัวเอง และควรได้รับโอกาสในการใช้ชีวิตทุกวันอย่างเท่าเทียม ทีมข่าว NBT สุราษฎร์ธานีรายงาน